ไว้ นายสินะที่แอบเอาขนมฉันไปอ่ะ ฮะ อะไรของนายนะ ยังไม่ได้เอาอะไรไปเลยเนี่ย ไม่เชื่อหรอก แล้วมันจะหายไปได้ไงฟะ ใครจะไปรู้ละเฟ้ย เอ๊ะ พวกพี่ทะเลาะกันแล้วเหรอเนี่ย มีผมช่วยไหมคะพี่ ไม่ต้องมายุ่งเลย
ไม่ต้องมายุ่งเลย
ชิ ไม่ยุ่งก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิกะ แล้วได้กินขนมมาโต๊ะไปหรือเปล่า เฮ้ พี่รู้ได้ไงอ่ะ เรื่องมันเป็นแบบนี้นะคะพี่ นี่โอกิจัง หืม คือว่าเขารักตัวเองที่สุดเลยอ่ะ ฉันก็รักคุณเหมือนกันนะ ชิ หนึ่งความรักชะมัด หลังจากนั้นผมก็หยิบขนมของใครไม่รู้มากินน่ะ อย่าไปบอกใครนะคะพี่ อ๋อ ไม่บอกหรอก เพราะนั่นน่ะ เป็นขนมของพี่เองอ่ะ เราคุยกันได้นะคะพี่